โอ้ยอกเล็กน้อยยอกเล็กน้อยเล็กน้อย โอ้ยสารคามสารคามโอ้บยานนะเด็กน้อยบยานนะโอ้บยานนะโอ้บยานบยาน <laughs> อันพี่น้อง <laughs> หุ่นสารคามครับหุ่นสารคาม มหาสารคามครับสวัสดีครับมหาสารคามมหาสารคาม ผู้ถือไปกับผู้งามเก่งผู้ถือไปนะ สารคาม สารคามน้ำบ่ต้องคล้องจะเสีย ว่าเพิ่นเสิร์ชหุ่นมานะเพิ่นเสิร์ชหุ่นมานะ นั่นนะ ไปได้เลยไปได้เลยว่าซั่นนะโอ้เสิร์ชมา เสิร์ชหุ่นมาพี่น้อง สารคาม ต่อจากสารคามไปสกลนคร ขบวนผีโขนบ้านไฮหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ผีโขนบ้านไฮหยอง ผีโขนครับผีโขน เป็นสดีผีโขนนะ โอ้เอาเสียกออมไว้ผีโขนนะ บ่ให้ออกนอกรูนอกทาง เอาเสียกออมไว้ โอ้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 เป็นยังอะบัดนี้แท้เป็นยังบัดนี้ครับแท้ ต่อจากผีโขน เป็นนครพนม ผีไทยพี่ไทยอุ้มเมาซะนะ ผีไทยอุ้มเมาผีโพนผีโพนผีโพนไทยอุ้มเมาผีโพนครับผีโพน ว้า โอ้มีดนตรีครับมีดนตรีครับ นะ พี่โพนไทยอุ้มเมา จังหวัดนครพนม โอ้ วันนี้มาหาเห่าต่อปะเนี่ย ผีบุ้งเต้าอำเภอภูเรือ ผีบุ้งเต้าอำเภอภูเรือครับผม โอ้โหลดบางใหญ่เหรอ ผีบุ้งเต้าภูเรือครับผีบุ้งเต้าภูเรือ โอ้พี่บุ้งเต้าภูเรือภูเรือภูเรือนะภูเรือนะ พี่น้องภูเรือพี่น้องภูเรือนะ มันร้อน บ่ใส่หน้ากากมันฮ้อนว่าซั่นว่านะ ฮู้จักความก็เนาะฮ้อนก็บ่ใส่
เอาไล่เข้าไปแค่ ยืนอยู่นี่โดนแล้วบอก
เดี๋ยว พี่บุ้งเต้าภูเรือพี่บุ้งเต้าภูเรือพี่บุ้งเต้าภูเรือ
ไปแล้ว